สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับ Toze ครับ ตอนนี้ผมก็มีเมนู มารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมเป็นพายแต่พายอะไร นะ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ขออนุญาต แอนมาแล้วครับ นี่เลื่อนออกมาแล้วเลื่อนมาแล้วกินเลยดีกว่าครับ ไม่เห็นอะไรเลยเนาะ ก็คือขนมครกนั่นเองนะครับ โอ้โหจากเบอร์เกอร์คิง นะครับ คือรสชาติที่ใช่เลย นะครับถ้าจะเรียกว่า ทำเหมือนขนมครกจริงๆที่วางเป็นหลุมๆอ่ะ นะครับ เหมือนมาก รสชาติมันเหมือนคือเหมือนเลยอ่ะ ยิ่งกินยิ่งเหมือน นะครับ ราคาไม่แพงครับ แค่ ชิ้นละ39 บาทเท่านั้นเอง นะครับ หาซื้อได้ไม่ยาก หาซื้อได้ที่เบอร์เกอร์คิงทุกสาขา นะครับแต่ว่าถ้ามาเกิดเป็น บางแห่งราคาอาจจะ มากกว่า39อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะ ผมไม่การันตีว่า39ทุกสาขานะครับแต่เจอได้ทุกสาขาแน่นอนถ้าสินค้าไม่หมดก่อนมีทุกสาขา นะครับต้องซื้อมารับประทานกันดูนะครับสำหรับพายขนมครกจากเบอร์เกอร์คิงครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการกินกับ Toze ครับ